ไปเหมาตลาดมา
สิบเลย
หอมกระเทียมนี่
หมดนี่เท่าไหร่แม่
ร้อยยี่สิบอันนี้เก้าสิบเป็นสองร้อย
ก็แม่บอกพันหมดเลย
สามร้อย
พันเลยเหรอคะ
อืมอันนี้ก็หกสิบบาทเนี่ย
อันนี้กี่บาทนะนี่ อันนี้มัดนึงนี่
แปดสิบ
อืมแปดสิบบาทหนึ่งโลเออ
โลนึง
เหมือนจะไม่ถึงเลยแม่
มันนี่ไงก็มีเศษเศษอยู่นี่นี่
เหมือนจะถึงอยู่ อ๋อ ร่วงๆเหมาตลาดมาเหรอคะ
อืม
ไปเหมาตลาดมา มีอะไรบ้าง โอ้โห เยอะแยะเลย สารพัดเลย
วันนี้วันพักตลาดใหญ่เนี่ยเลยเนี่ย
อ่า เหมาตลาด
ไอ้ตรงนี้ก็มารับกันเลยให้ให้สองคนนี่นี่ แต่ที่มีอะไรให้กินเรื่อง
<laughs> มาแล้ว ยังไม่มีอะไรกินเลยนะ
มีอะไรกินเรื่อง
เหมาตลาดมา หมดนี่หนึ่งพันบาท
ก่อนอื่นออกไปบอกลากระดาษสู้เลยเออแต่เดี๋ยวอื่น
ดูซิว่าแม่ไปตลาดแล้วได้อะไรมา เหมาตลาดมา
เลย
หอมกระเทียมนี่
หมดนี่เท่าไหร่แม่
ร้อยยี่สิบอันนี้เก้าสิบเป็นสองร้อย
ก็แม่บอกพันหมดเลย
สามร้อย
พันเลยเหรอคะ
อืม อันนี้ก็หกสิบบาทครึ่งกิโลองุ่นไข่ปลา
อารมณ์ต่ำๆไม่เห็นองุ่นไข่ปลา
ไม่เยอะ
แอปเปิ้ลนี้สามสิบ
มาดูกันนะคะว่าหนึ่งพันนี้ได้อะไรบ้าง
แอปเปิ้ลน้อยสามสิบ
แอปเปิ้ลน้อยสามสิบ
อืม
องุ่นไข่ปลา อันนี้แมงอหย่างเนี่ย
จิ้งหรีดนี่
จิ้งหรีด
หมูเนี่ยหมูไม่เอาซื้อน้ำมันพืชเอานี่เอาเลย
จิ้งหรีด
อืม
อันนี้หมู
อันนี้หมูชุดลาบหนึ่งร้อยบาทหนึ่งชุดลาบ
หมูชุดลาบหนึ่งร้อยบาทอันนี้
อันนี้น้ำมันร้อยหนึ่ง
น้ำมันหนึ่งร้อยนะคะ
สองโล
แม่ก็เอามาเจียวเอา
เอามาเจียวเอา หมูหมู
หนังหมู มันหมู
อันนี้
สับปะรดกี่บาท
สับปะรด สี่สิบ
มันนัด
สับปะรดบักนัดสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าเว้ย อืม
อันนี้คือ
อันนี้ก็สามสิบพริกเม็ดใหญ่มาตำแกงส้ม
พริกเม็ดใหญ่ ทำแกงส้ม แล้วก็ปั่นพริก
ไอ้นี่ก็
ทำพริกแกง
ไอ้นี่ก็
แกง
หวดนึ่งข้าวเหนียว
หวดนึ่งข้าวเหนียว
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
อืม อันนี้แซนด์วิช
แซนด์วิชซื้อมาให้ลูกสาวลา
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทดูค่ะทุกคน
อืมยี่สิบบาท
นมหน้านมไหลก็พันหนึ่งพอดี
แซนด์วิชยี่สิบบาท โอ้โห ได้เยอะเลยเนี่ย
เงินพันหนึ่งเหลือมาแปดสิบบาท
อ๋อ ยังเหลืออยู่นะคะ แปดสิบบาท
เหลือไหมใช่ไหมไม่ใช่สี่สิบเอง
เหลือสี่สิบบาท
สี่สิบหรือแปดสิบวะแปดสิบ
เหลือกี่บาท แปดสิบ อันนี้ผักอีตู
เหลือแปดสิบ
ผักอีตูทำไมใบ
พันเดียว
ใบแมงลัก ใบใหญ่ใหญ่
ตามละห้าบาทเยอะแยะเลยดูสิอืม
กำละห้าบาทนะคะ เป็น
อืม อืม
ชาวบ้านเพื่อนปลูกเองเอามาขาย
ของตัวเองไม่มีแล้ว
กำละห้าบาท
อดปุ๋ย
<laughs> ปุ๋ย
ปุ๋ยเนี่ย
แต่ว่า
กินแล้วไม่กินไม่ไม่มีกินหรอกมันมีแต่ปุ๋ย
สวยแหละ แต่ว่าสวย
อืมหอมอยู่หอม
ไหนดู
ไม่ใช่แล้วก็
หอมอยู่เนอะ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกแล้วก็เอามาขายเนาะ
มีเกลือมะหมกเห็ดเข็มทองอยากกิน
อันนี้กี่บาทนะนี่ อันนี้มัดนึงนี่
แปดสิบ
อ๋อแปดสิบบาทหนึ่งโลเออ
โลนึง
เหมือนจะไม่ถึงเลยแม่
มันนี่ไงก็มีเศษเศษอยู่นี่นี่
เหมือนจะถึงอยู่ อ๋อ ร่วงร่วง มาล้างก่อนนะคะ องุ่นกับแอปเปิ้ล ผลไม้บ้านเรายังไม่มี แต่มีแล้วไม่ออกลูก แต่แอปเปิ้ลก็เอามาปลูกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาลูกเล็กหรือลูกใหญ่ ต้นมันมาปลูกแล้ว ต้นใหญ่แล้วแม่บอก ล้างสะอาด
เอามาแช่น้ำเกลือนะคะแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างสักสองน้ำนะคะ
เกลือลงไปนะ
แล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะองุ่น